ครับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับผู้ที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้นะครับกับผมก็นำพระนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับหลวงปู่ทวด2497นะครับเนื้อดินผสมว่าน วันนี้ก็จะมาพูดถึงธรรมชาติพระแท้ที่ดูง่ายกับพระแท้ที่ดูยากนะครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ ด้านขวามือ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่หัวขีดลายมีจุดนะครับ พระนี่แก่ดินนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นพิมพ์ใหญ่ไหล่จุดนะครับ <coughs> พระนี่ออกไปค่อนข้างแก่น้ำว่านนะครับ พระแท้ที่ดูง่ายก็คือด้านซ้ายมือนะครับพระแท้ที่ดูยากก็คือด้านขวามือ นะครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับระหว่างแท้ที่ดูง่ายเนี่ยเราดูยังไงนะครับ พระแท้ดูง่ายก็คือพระที่มีน้ำว่านมีชั้นรามีน้ำมันมีปูนนะครับ ครบทุกอย่าง นะครับ กลไกของการเกิดชั้นราเกิดไขว่านนะครับเป็นลำดับขั้นเป็นวิวัฒนาการนะครับที่เราพิจารณาได้ง่าย <coughs> จะแตกต่างพระที่แก่ไปทางดินนะครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับหลวงปู่ทวด2497เนี่ยมวลสารหลักก็คือเนื้อดินกากยายักษ์นั่นเองครับ มวลสารรองก็คือน้ำว่านปูนนะครับ มวลสารชิ้นว่านต่างๆก็คือมวลสารรองนะครับ ส่วนมวลสารหลักก็เป็นเนื้อดินกากยักษ์นะครับเพราะว่าพระนี่ เพื่อนอย่าลืมว่าสร้าง 64,000 นะครับ 64,000 เนี่ย การสร้างพระก็หลายคนสร้างหลายคนทำ จะให้ทำออกมาเหมือนกันทุกองค์ในสัดส่วนปริมาณมวลสารที่เท่ากันเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ พระต้นๆก็อาจจะถึงน้ำว่านนะครับ ถึงน้ำมันถึงชิ้นว่านนะครับ ธรรมชาติพระก็จะดูง่ายหน่อย พระที่กดองค์ท้ายๆก็ส่วนมากก็จะเหลือเป็นก้อนเนื้อดินนะครับ ก็ค่อนข้างออกไปทางดิน เยอะก็มีมวลสารผสมอยู่ด้วยนะครับแต่น้อยในสัดส่วนที่น้อยกว่า นะครับ เพราะว่าพระหลวงปู่ทวด2497เนี่ยมีหลากหลายแม่พิมพ์นะครับมีแม่พิมพ์เยอะเหมือนกันนะครับหลากหลายแม่พิมพ์หลากหลายธรรมชาตินะครับ ทำไมถึงหลากหลายธรรมชาติการเกิดเพราะว่าสัดส่วนของ มวลสารที่ผสมลงไปไม่เท่ากันนะครับ เช่น องค์นี้ถึงน้ำว่านองค์นี้ไม่มีน้ำว่านมีก็น้อย ชิ้นว่านก็น้อย นะครับน้ำมันก็ไม่ถึง องค์นี้ถึงทั้งน้ำว่านถึงทั้งน้ำมันนะครับถึงทั้งปูน นะครับธรรมชาติ มันก็เลยดูง่ายครับ เพราะว่าพระนี่สร้าง 64,000 เดี๋ยวเราจะมาขยายดูกันนะครับว่าแท้ดูง่ายกับแท้ดูยากดูยังไงนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาพิจารณาไปด้วยกันนะครับ นะครับเรามาพิจารณาพระแท้ดูง่ายก่อนนะครับพระแท้ดูง่ายไหมครับ ก็คือธรรมชาติของคราบไขคราบว่านนี่ มีครบถ้วนสมบูรณ์นะครับมีครบถ้วนสมบูรณ์ นี่คือธรรมชาติพระแท้ที่ดูง่ายเพื่อนดูนะครับลักษณะของอะไรครับลักษณะของคราบไขว่านนะครับ ชั้นเชื้อรา ลำดับขั้นตอนการเกิดการวิวัฒนาการเหล่านี้ก็คือ น้ำว่านนะครับที่เขาผสมลงไปในองค์พระเนี่ยชิ้นว่านนะครับปูนน้ำมันนะครับ เมื่อพระเจอความชื้น สัมผัสกับความร้อนทำให้เกิดอะไรครับเกิด เชื้อราก็คือชั้นของรานะครับเห็นไหมฮะ งอก ปะปกคลุมไปทั่วองค์นะครับ กระบวนการเกิดชั้นราเหล่านี้เมื่อมันแห้งตัวลงนะครับ น้ำมันที่ระเหยออกมา ละอองปูนที่ขับออกมาก็มาทับถม เกาะติดอยู่ที่ผิวเนื้อพระนะครับชั้นด้านบนเนี่ยส่วนที่เป็น มีน้ำมันตังยิ้วนะครับมีน้ำมันตังยิ้วมางอกทับถมอยู่เยอะเนี่ย ก็จะทำให้เกิดคราบไขนะครับคราบไขว่านนั่นเองนะครับ จะไม่เป็นลักษณะเป็นเม็ดกลมๆก้อนๆใหญ่ๆนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือเอาปูนขาวนะครับมา แต่งเติมมาไว้ ลักษณะแบบนั้นคือเป็นพระเก๊นะครับพระเก๊ เพื่อนๆนึกถึงความเป็นจริงนะครับลักษณะรูปแบบของชั้นราเนี่ย มันจะเป็นเส้นเป็นไขเป็นใหญ่ๆนะครับ นี่คือลักษณะรูปแบบของชั้นราที่เกิดในหลวงปู่ทวด2497นะครับ องค์ไหนที่แก่น้ำว่านเยอะนี่มีทุกองค์นะครับมีทุกองค์ แล้วก็สีน้ำว่าน บริเวณนี้ก็เป็น ส่วนของน้ำว่านที่หลงเหลือนะครับเกาะติดอยู่ที่ผิวเนื้อเพราะว่าอะไรครับน้ำว่านมันมียางไม้นะครับก็คือยางว่านนั่นเองนะครับถ้าเป็นแต่ส่วนของน้ำมันก็ระเหยไปหมดแล้วนะครับ แต่มันมีของยางว่านยางไม้อยู่ด้วยนะครับที่หลงเหลือให้เราเห็นเนี่ย ส่วนที่ไม่มีน้ำมันตังอิ้วมางอกทับถมนะก็จะเป็นลักษณะที่แห้งๆ ส่วนที่มีน้ำมันตังอิ้วมางอกทับถมก็เป็นลักษณะไขๆมีความฉ่ำนวลนะครับ จุดในลักษณะแบบนี้นะครับทำให้เราเนี่ยพิจารณาได้ง่ายว่าพระองค์นั้นนะครับแท้หรือเก๊ เพราะว่ามันเป็นลำดับขั้นตอนและการวิวัฒนาการของ กระบวนการการเกิด ชั้นคราบไขเหล่านี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมมวลสารหลักก็คือเนื้อดินกากยักษ์ก็จะเป็นลักษณะสีดำ นะครับ เนี่ย ตรงนี้เห็นไหมก็เป็นลักษณะของคราบว่านนะครับ ไล่ไปเพื่อนดูนะครับเห็นไหมบริเวณใบหน้าก็เป็นลักษณะของคราบไขว่านนะครับทับถมอยู่กับชั้นราแล้วก็น้ำมัน <coughs> เนื้อด้านในก็เป็นเนื้อดินกากยักษ์นั่นเองนะครับมีมวลสาร ที่ผสมลงไปละเอียดบ้างเล็กบ้างหยาบบ้างนะครับ และเพื่อนดูธรรมชาติของชั้นราที่ทับถมอยู่กับน้ำมันแล้วก็ปูนนะครับ เนี่ย ธรรมชาติพระเหล่านี้นะครับที่ผมบอกว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับแล้วคราบสียางไม้คราบว่านเนี่ยก็มีหลากหลายสีสันนะครับ เหลืองเข้มบ้างน้ำตาลบ้างนะครับแดงบ้าง บริเวณนี้นะครับก็เป็นสีแดงเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูนะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย ด้านขอบ พิมพ์พระนะครับเห็นไหมก็จะ <coughs> ขออภัยครับเป็นลักษณะของสีแดงๆเหมือนกับคล้ายกับสบู่เลือดนะครับ นี่ก็คือยาง ว่านนะครับก็คือยางไม้นั่นเองก็เป็น ยางว่านหลายๆชนิดนะครับที่เขาผสมลงไปเนี่ย เพื่อนดูนะครับธรรมชาติของ คราบไขว่านนะครับ ลำดับชั้นการเกิดเพื่อนดูสิครับ มันจะทำเก๊ได้ไงล่ะครับมันมีหลากหลายรูปแบบไหมครับมันมีหลากหลายรูปแบบ นะครับเห็นไหมดูด้านนี้ เนี่ย ลำดับขั้นเหล่านี้ก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับไม่ใช่เป็นฝีมือมนุษย์เพื่อนดูสิครับลักษณะของเส้นใยเชื้อราเนี่ย จะเป็นลักษณะไขๆใหญ่ๆนะครับ จะไม่เป็นก้อนนะครับถ้าเป็นก้อนเนี่ย ถ้าเป็นก้อนกลมๆขาวๆนะครับแสดงว่านั้นเป็น คราบปูนที่เขาทำเก๊ขึ้นมานะครับเขาทำเก๊แน่นอนนะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับ ให้ไปพิจารณาลักษณะของการเกิดชั้นรานะครับว่าเป็นลักษณะยังไงและเพื่อนๆก็จะเข้าใจนะครับ ทีนี้มาดูพระแท้ที่ดูยาก พระแท้ที่ดูยากก็คือพระที่แก่ไปทางดินนะครับพระที่ค่อนข้างแก่ไปทางดิน นี่นะ พระ 64,000 พระ 64,000 องค์นะครับเพื่อน จะให้มีมวลสารที่มีสัดส่วนเท่ากันหมดเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าพระสร้างเยอะนะครับตั้ง 64,000 นะครับมันก็ย่อมมีทั้งแก่มวลสารแก่ดินแก่น้ำมันแก่ว่าน สัดส่วนเหล่านี้ก็ลดหลั่นกันไปนะครับลดหลั่นกันไปเห็นไหมฮะ องค์นี้พิมพ์ใหญ่หัวมีขีดไหล่มีจุดเหมือนกันนะครับหัวมีขีดก็บริเวณนี้ไหล่มีจุดก็บริเวณนี้นะครับ ที่เขาแยกพิมพ์กันนะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อดินกากยายักษ์ นะครับ ก็เป็นลักษณะเนื้อดินที่แห้งๆองค์นี้บอกได้เลยว่าไม่ถึงน้ำมันนะครับเนื้อดินก็เลยแตกรานนะครับก็คือเอกลักษณ์ของดินกากยักษ์นั่นเองนะครับเพื่อนดู นะครับ เห็นไหมแห้งจัดนะครับ ปลานี่ไม่มีกลิ่นแล้ว เห็นเพื่อนดูนะครับ ดูด้านข้างก็จะมีลักษณะของ ไขว่านบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ที่ลงเหลืออยู่นะครับเพราะว่าพระนี่ผมสันนิษฐานได้เลยว่าพระองค์นี้กดองค์ท้ายๆนะครับเพราะแก่ไปทางดินเยอะ ดูนะครับลำดับความแห้งของเนื้อพระ เห็นไหมด้านข้างก็มีน้ำมันงอก นะครับน้ำมันเนี่ยจะไม่งอกฉ่ำเขลอะหรอกนะครับ ส่วนที่ไม่มีน้ำมันเนี่ยแม้ก็จะเป็นลักษณะของคราบดินแห้งๆนะครับดินแห้งๆ นะครับ เนี่ยเพื่อนดูพิจารณาดูนะครับธรรมชาติเนื้อดินกากยักษ์นะครับอย่างเนี้ย ถึงจะแก่ดินแต่สำหรับคนที่ดูเป็นก็ถือว่าดูไม่ยากหรอกนะครับเพื่อนดูไม่ยาก เห็นไหมฮะส่วนที่มีน้ำมันงอกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะสีมีความฉ่ำนวลนะครับมีความฉ่ำนวล ขยายขึ้นมานะเพื่อนดู ธรรมชาติพระแท้นะครับ ที่ค่อนข้างแก่ไปทางดินนะครับ สำหรับบางคนที่ดูไม่ค่อยเป็นก็ถือว่าดูยากนะครับดูยาก แต่คนที่ดูเป็นแล้วก็ถือว่าไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับ เพราะว่าธรรมชาติพระแท้ นี่เม็ดแดงเห็นไหมก็ลักษณะสีเม็ดแดงก็เป็น เนี่ยเพื่อนๆก็ไล่ดูนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับว่าธรรมชาติเนื้อดินนะครับกากยักษ์ ในหลวงปู่ทวด2497นะครับธรรมชาติพระที่แก่ดินเป็นยังไงนะครับ เผื่อเพื่อนๆอาจจะไปเจอนะครับธรรมชาติพระที่แก่ดิน ก็ได้มีหลักในการพิจารณานะครับเพื่อนว่า <coughs> ดินกากยักษ์นะครับเป็นลักษณะยังไงนะครับ พระที่แก่ดินพระที่แก่น้ำว่านแก่มวลสารนะครับก็ย่อม มีข้อแตกต่างนะครับลำดับการเกิดนี่มันย่อมไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ <coughs> เนี่ย แท้ดูง่ายแท้ดูยากนะครับแตกต่างกันยังไงนะครับเพื่อน แต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่เข้าใจแล้วนะครับว่าธรรมชาติเนื้อดินกากยักษ์นะครับเป็นลักษณะยังไง ละอองปูนนะครับ ที่เกิดออกมาจากเนื้อพระนะครับที่ขับออกมาอยู่บนผิวพระเนี่ย ผ่านระยะเวลามา60 กว่าปีนะครับมีทุกองค์แน่นอนนะครับมีทุกองค์ทั้งปูนที่อยู่ในดินและก็ปูนที่เขาผสมลงไปนะครับ ลำดับการ เกิดเหล่านี้นะครับมันเป็น กลไกของการเวลานะครับเพื่อนๆเป็นกลไกของการเวลา ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์มาทำเอาไว้นะครับ นั่นก็คือหลักวิทยาศาสตร์อีกหลักหนึ่งนะครับเพื่อนที่เราใช้พิจารณากันนะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับ ไอ้ตำหนิในเนื้อดินกากยักษ์นะครับมันจะไม่ตายตัว ติดชัดทุกองค์เสมอไปหรอกนะครับอย่ามาเอามาใส่ใจให้มากครับ <coughs> แค่แยกแยะพิมพ์ทรงว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์อะไรก็พอนะครับ ที่เหลือเราดูธรรมชาติของเนื้อพระเลยนะครับเพื่อนดูธรรมชาติของเนื้อพระเลย บางคนว่าให้ดูขอบกระด้งตรงนี้นะครับด้านข้างเนี่ย ขอบกระด้งนี้มันก็ไม่สำคัญหรอกนะครับเพื่อนขอบกระด้งเนี่ยบางคนให้ดูขอบกระด้งนะครับ ตำหนิในพิมพ์ พิมพ์ใหญ่ไหล่จุดพิมพ์ใหญ่หัวมีขีดเนี่ย ขอบกระด้งตรงด้านข้างนะครับ เนี่ย มวลสารเห็นไหมครับเป็นเม็ดเป็นชิ้นว่านเล็กๆก็เยอะนะครับแต่เนื้อดินนี่สีดำ ขอบกระด้งก็บริเวณขอบพิมพ์นี่เองนะครับด้านข้าง ทั้งสองข้างนะครับ เนี่ย บางคนว่าขอบเหล่านี้นะครับในพิมพ์นี้จะมีขอบกระด้ง นะครับ แต่ละคนนะครับคิดเอามาเป็นตำหนิหมดนะครับ ให้ดูที่ธรรมชาติความเก่าของเนื้อดินเป็นหลักดีกว่านะครับเพื่อนๆเรา จึงจะได้พระแท้นะครับจึงจะเข้าใจนะครับ ถ้าไปดูตำหนินี่ ลงประเด็นไปหมดนะครับพระเก๊มันแก่ได้นะครับขอบกระด้งเนี่ย <coughs> แต่พระเก๊ส่วนมากนะครับ จะเป็นลักษณะที่ชื้นๆซะมากกว่านะครับของเก๊เนี่ย ถึงจะอบยังไงนะครับก็ไม่เป็นธรรมชาติหรอกนะครับ มันก็ดูออกนะครับระหว่างเก๊กับแท้เนี่ยดูใต้ฐานนะฮะ ใต้ฐานตรงนี้เห็นไหมฮะมีรู เม็ดแดงเห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะของสีเม็ดแดงในหลวงปู่ทวด2497ดูด้านหลังนะครับด้านหลัง เนี่ยเนื้อดินกายักษ์ ด้านหลังนี้ไม่ถึงน้ำมันเลยนะครับ ผิวพระนี่แห้งนะครับเห็นไหม นี่ก็คือธรรมชาติและเอกลักษณ์ของเนื้อดินกากยักษ์นะครับเพื่อน ถ้าถึงน้ำมันเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับถ้าถึงน้ำมันเนี่ย เนื้อพระนี่จะสีดำเข้มกว่านี้นะครับถ้าถึงน้ำมันตังยิ้วเนี่ย นี่ด้านข้างเห็นไหมชิ้นว่าน มวลสาร อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามวลสารนี่ เราต้องส่องให้ดีมันก็มีเยอะนะครับแต่มันปะปนอยู่กับเนื้อดินเนี่ย ทำให้เราเนี่ยพิจารณาได้ยากนะครับพิจารณาได้ยาก เนี่ย หัวมีขีดไหล่มีจุดนะครับพิมพ์นี้ ไหล่มีจุดก็บริเวณนี้นะบริเวณนี้ที่เขาว่ามีจุดนะครับเนี่ยมีจุดเนื้อเกินอยู่ นิดหนึ่งนะครับเป็นจุดก้อนๆนะครับ ตรงหัวไหล่นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยตรงหัวไหล่เนี่ย นี่นะจะเป็นไหล่จุดนะครับ หัวมีขีด เห็นรองปูนใบหน้าไหมครับนี่คือลำดับการเกิดนะครับของปูน ไม่ใช่ว่าสร้างแค่ 20-30 ปี ธรรมชาติเหล่านี้จะก่อเกิดนะครับ มันต้องใช้กระบวนการเวลานะครับเพื่อนๆ ทีนี้พอมาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างสององค์ เห็นไหมครับความแตกต่างนะครับ ระหว่างแท้ดูง่ายแท้ดูยากกับแท้ดูง่ายนะครับ ก็คือพระที่ ค่อนข้างแก่ไปทางดินนะครับถือว่าดูยากหน่อย แต่ถ้าว่าแก่ไปทางน้ำว่านทั้งปูนทั้งชั้นราต่างๆที่งอกแก่น้ำมันเนี่ย <coughs> ธรรมชาติการเกิดของพระในหลวงปู่ทวด2497เนี่ย มันจะดูง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าคนดูไม่เป็นนะครับไปเจอของเก๊ ที่มันโปะปูนมาทั้งองค์เลยนะครับ แล้วก็เอาคราบยางอะไรต่างๆมาทาทับไว้นะครับ เพื่อนๆให้พิจารณาตรงที่ชั้นของรา นะครับ ลักษณะของชั้นราจะเป็นลักษณะเส้นใยนะครับจำผมไว้เลย ของแท้มันจะเป็นเส้นใยนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถ้าเป็นฝีมือมนุษย์เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นก้อนๆนะครับที่เขาทำกัน เป็นลักษณะเม็ดๆขาวๆก้อนๆนะครับ นั่นก็คือปูนขาวนั่นเองครับปูนขาวนั่นเอง มันไม่เหมือนของแท้หรอกนะครับของแท้เนี่ยไหมธรรมชาติมันจะหลากหลาย นะครับมันหลากหลายรูปแบบนะครับพูดได้ง่ายหลากหลายรูปแบบ เพราะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ มันไม่เหมือนกับพระเก๊ที่เขาทำแต่งเติมขึ้นมา ก็จะเป็นรูปแบบเป็นก้อนๆนะครับเม็ดๆใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับส่วนมากจะเป็นเม็ดปูนขาวทั้งนั้นเลย นะครับ ที่เขาทำในหลวงปู่ทวด2497นะครับที่ทำเก๊ขึ้นมา มันทำตามอะไรครับทำตามไอ้พวกเซียนสมาคมครับสมาคมพระเก๊ไม่ชอบเล่นพระแนวนี้นะครับ แต่ที่จริงแล้วเมื่อเราศึกษาดีๆเราก็จะรู้นะครับว่า กระบวนการเกิดไขราเกิดไขว่านนะครับไม่ได้เป็นลำดับขั้นเป็นเม็ดกลมๆก้อนๆนะครับ มันจะเป็นลักษณะเส้นใยนะครับเป็นเส้นใยเป็นไขนะครับ นั่นก็คือธรรมชาติของไขว่านในหลวงปู่ทวด2497นะครับที่เขาเรียกคาบไขคาบไข นะครับ คลิปนี้อาจจะถ่ายย้อนแสงไปหน่อยนะครับถ่ายเปรียบเทียบกลางคืนให้กลับไปดูคลิป ที่ผมถ่าย แยกองค์นะครับองค์เดียวเนี่ยก็จะเห็นลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนนะครับ ว่าธรรมชาติของเนื้อลักษณะรูปแบบของชั้นราเป็นลักษณะยังไงนะครับแต่วันนี้ที่นำมาเปรียบเทียบเพื่อนดูระหว่าง แท้ดูง่ายกับแท้ดูยากนะครับ <coughs> ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับคนที่ เข้ามาศึกษาหลวงปู่ทวด ใหม่นะครับ ดูด้านฐานองค์นี้เห็นไหมฮะ ใต้ฐานดูสิครับสีน้ำว่าน อย่างที่ผมบอกนะครับว่า องค์นี้ไม่มีรอย ซ่อมนะครับเพราะว่าเขาเอาดินมาอุดเอาไว้เห็นไหมฮะบริเวณนี้ เนี่ย เอาเนื้อดินมาอุดเอาไว้นะครับ แล้วสีของยางว่านเพื่อนดูสิครับสีเหลืองเนี่ย เป็นยางนะครับเป็นยางไม้นะครับเป็นยางว่าน ถ้าเป็นน้ำเฉยๆนี่มันแห้งไปหมดแล้วเลยนะครับป่านนี้ เห็นไหมฮะไม่มีน้ำมันตังอิ้วมางอกทับถมก็เป็นลักษณะของแห้งๆนะครับยางว่านที่แห้งๆ สำหรับพระแท้ที่ดูง่ายนะครับ สององค์เปรียบเทียบ นะครับเห็นไหมฮะ นี่ ธรรมชาติของพระหลวงปู่ทวด2497นะครับ พิมพ์ใหญ่ไหล่จุดกับพิมพ์ใหญ่หัวมีขีดไหล่มีจุดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อคลิปต่อๆไปนะครับที่ผมนำลง ที่นำมาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษาก็อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆมีพระอยู่ที่บ้านนะครับก็ได้นำมาเปรียบเทียบนะครับได้นำมาส่องได้นำมาพิจารณานะครับ ไม่ต้องแห่ไปให้เซียนที่ไหนมันดูนะครับ เพราะว่าไอเซียนเก๊มันก็มั่วทั้งนั้นนะครับไอพวกสมาคมพระเก๊ไอสถาบันรับรองพระเก๊ไอพจน์ไอโทนอะไรต่างๆมันก็มั่วทั้งนั้นเลยนะครับ10 องค์แท้สักองค์2องค์นะครับที่เหลือก็พระเก๊ทั้งนั้นเหมือนกันนะครับ เราพิจารณาเองดีกว่านะครับถ้ามีธรรมชาติครบถ้วนอย่างที่ผมกล่าวก็ เลี่ยม บูชาได้เลยนะครับขึ้นคอได้เลย นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณเพื่อนทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ